กัดมหาชนครับตามกันต่อครับยกที่สาม
เอาละครับผ่านไปสองยกนะครับเกมการชกก็ถือว่ายังคู่ขี้สูสีเร้าใจเหลือเกินนะครับเกมการชกนี่ยังถือว่าเบียดกันอยู่นะครับยกนี้ทางด้านของโล่เงินพยายามจะเปิดเกมเบียดเข้าไปโอ้มาโดนบิดเหลี่ยมล้มลงไปอีกนะครับรูปร่างนั้นได้เปรียบนะครับทางด้านของยอดธงเอาละครับบวกศอกกันเลยครับตอนนี้ไม่มีใครยอมใครไม่มีใครกลัวใครแล้วครับ
เอาขวานคนละเล่มเอาขวานคนละเล่มเอาโล่เงินแดงนะครับยอดธงน้ำเงินมารูปร่างได้เปรียบได้น้ำหนักอีกปอนด์หนึ่งแต่ว่ากระดูกนี่อยู่ที่แดงนิดๆไม่เยอะนี่แหละครับในการประกบจัดนี่หนุ่มโบ๊ทณัฐเดชเอาคู่ขี้กันมาตลอดเอาวัดดวงวัดดูเสียบไปยอดธงยอดธงยอดธงมาเสียบไปกรรมการวิสูตรแกะแยก
โอ้โหโอ้โหนี่ครับมาดูเดือดเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวต้องดูครับวันนี้รุ่นน้องยอดธงมีโอกาสมาขึ้นชั้นมาเจอโล่เงินโอ้โหหักพวงมาลัยครับพี่อาลี
เรียกว่าจังหวะบิดสวยเหลือเกินนะครับทางด้านของยอดธงแต่ว่าจะหยุดทางด้านของโล่เงินได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าเดินขยับเข้าหาตลอดแล้วก็พยายามจะเบียดนี่นะครับโอ้หมัดซ้ายนี่ถือว่าอันตรายนะครับประมาทไม่ได้นะครับทางด้านของยอดธงตอนนี้มาใช้จังหวะฝีมือโอ้โดนเจาะยางไปอีกครับเรียกว่าเบียดติดตลอดตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อยนะครับนี่นะครับเจาะยางแล้วก็มีหมัดซ้ายตรงๆเนี่ยอันตรายครับ
เอานี่แหละครับซ้ายเจอซ้ายนะครับโล่เงินแดงน้ำเงินยอดธงนึกถึงซ้ายไฟลำทุ่งนะครับ สาม เอ นี่ สาม เอ นี่ไก่ย่างห้าดาวซ้ายไป
นี่แหละครับโอ้โอ้โหมาเตะ เสียจังหวะนิดนึงครับลื่นลื่นลื่น รุ่นพี่มาเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงเหลือเกินแต่เดี๋ยวต้องดูครับมาซ้ายของยอดธงก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ
เรียกว่ามาอย่างไรนี่คืนตลอดนะครับซ้ายมาผมก็ซ้ายคืนนะครับแต่ว่าทางด้านของโล่เงินนี่นะครับเจาะยางนี่ถือว่าเป็นอุปสรรคแล้วนะครับตอนนี้เพราะว่าเริ่มจะแม่นเริ่มจะเข้าเป้าแล้วก็เตะได้แรงด้วยนะครับทางด้านของโล่เงิน
เอา
มาดูยอดธงโอ้โหโดนซ้ายไปเยอะๆทำท่าจะช้าลงไปหรือเปล่านะครับตอนนี้
เอาแกเล็มไปเรื่อยเล็มไปเรื่อยลูกเงินนะครับสั้นกว่ากระดูกแข็งต่อหนึ่งปอนด์ซ้ายเจอซ้ายเอาหนึ่งหนึ่งสองเอาโต้มายอดธง
นี่แหละครับโอ้โหศึกเพชรยินดีนี่คู่รองนะครับมาเดี๋ยวคู่เอกคู่ต่อไปนี่สงครามเข่าแต่ว่าตอนนี้ ซ้ายซ้ายเจอซ้าย มารุ่นพี่โล่เงินโอ้ยโดนเสียบเข่าเข้าไปครับ
เอาละครับเรียกว่าจะรับเยอะๆก็ไม่ดีนะครับทางด้านของยอดธงนะครับต้องขยันโต้เพราะว่าโอ้โหมาดูครับซ้ายแต่ละดอกแต่ละลำนี่ออกมานี่แรงเหลือเกินนะครับทางด้านของโล่เงินมาแล้วครับซ้ายไปเรื่อยเอามาดูยอดธงครับตอนนี้ขยับหาจังหวะอยู่เกมนี้คู่ขี้สูสีนะครับต่างฝ่ายต่างโดนนะครับแล้วก็ออกอาวุธได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับดูครับยกนี้ทางด้านของยอดธง ออกมาเดินเบียดไม่ถอยแล้วโอ้โหโล่เงินนี่ก็มีหมัดมีศอกคอยสกัดเอาไว้นะครับมาดูกันที่วงในครับตอนนี้มาเบียดเข้ามาทางด้านของยอดธงพยายามจะปล้ำในโอ้แต่ว่าเป็นทางด้านของ
โอ้ย
โดนครับ
อ้าวโล่เงินโล่เงินไม่ต้องการเข่าโล่เงินไม่ต้องการเข่าโล่เงินจะตีศอกจะเล่นแข้งจะเล่นแข้งอ้าวแม่ยอดธงต้องปล้ำต้องตีอาศัยตัวใหญ่ใจกล้าเดินอัด
โอ้โหนี่ครับวันนี้รุ่นน้องยอดธงติดเข้าไปซ้ายกับซ้ายคนละแข้งอ่าตอนนี้วงในมายอดธงเสียบ เดี๋ยวดูครับโล่เงินแหมวงในซ้ายอย่าลืมนะครับมาเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงเหลือเกินครับฝ่ายแดงนี่แหละครับมาเบนเข็มชกสากลด้วยอ่าตอนนี้วงใน วงใน ใครจับได้เปรียบใครจับได้เปรียบเอาโล่เงินจับได้เปรียบตี
โอ้โหเลยว่าวงในนี่ก็พยายามล็อกสู้ตลอดเหมือนกันนะครับไม่ยอมเสียเปรียบ มาดูครับตอนนี้จะเดินขู่รุ่นน้องอีกแล้วนะครับโอ้รุ่นน้องนี่ก็สาดซ้ายโต้คืนตลอดโอ้โห ต่างฝ่ายต่างโดนนะครับแต่ว่าเป็นทางโล่เงินนะครับที่เสียหลักล้มไปครับมาดูครับจังหวะนี้พยายามจะเบียดปั้มในสู้เลยนี่แหละครับมาสู้กับมวยเข่าอาชีพแล้วครับตอนนี้
มาแกกระตุกเสือล้มไปทีหนึ่งแล้วเอามาดู ในรุ่นรุ่นน้ำเงินเล่นในดีกว่าเพราะว่าอาศัยตัวใหญ่แล้วก็รุ่นน้องนะครับไม่กลัวรุ่นพี่ด้วยเอาซ้ายไปโล่เงินยอดธงขยับมาเอา ไม่ยอมเล่นนะไม่ในไม่ในด้วยเอา ไปอาดไปอีกเอาโล่เงินยอดธงบูบูเข้ามา
โอ้โหนี่ครับมาตอนนี้ยกสี่มาเห็นชัดเจนแล้วครับนอกของแดงในของน้ำเงินครับอ่ะตอนนี้นอกนี่ครับนอก อือหืออ่ะเดี๋ยวต้องดูตอนนี้มหายอดธงมาเดินช้าไม่ได้ครับต้องถึงตัวต้องเดินเร็วครับเดินช้านี่โอ้โหเจอแข้งซ้าย
เรียกว่าเดินช้านี่จะโดนแข้งซ้ายหมัดซ้ายของโล่เงินทันทีนะครับมาดูกันที่วงในพยายามจะเบียดปล้ำนะครับโอ้โหเลยว่าแทงสวยแล้วครับตอนนี้ทางด้านของยอดธงเริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะครับมาดูกันที่วงในนี่แหละครับโอ้โหแต่ว่าไม่ยอมครับโล่เงินเองก็พยายามไล่แขนแทงสู้ครับ
อ้าวปลายยกนะครับรุ่นพี่รุ่นน้องเอา ยอดธงถูกวิธีแล้วเดินโอ้โหซ้ายลูกนี้ของโอ้โหโล่เงินนะครับเตะนี่เตะยัดไปเอามาดูยังวัดดวงกันอยู่นี่เลยครับในการประกบจัดอย่างนี้มวยต้องต่อยแบบนี้มันถึงจะมันเอาซ้ายไปซ้ายคืนเอาคืนไปเอาติดตลอดหาเรื่องอย่างเดียวยอดธงตีมาไปออกแม่ลูกนี้เกือบเกือบ
โอ้โหนี่ครับอ่ะว่าหมดยกครับหมดยกที่สี่โอ้พักครู่เดียวเออโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์นะครับ ยี่สิบเอ็ด โชว์รูม สิบเก้า ศูนย์บริการรับประกันเครื่องยนต์ แปด ปีรับประกันตัวถังปลอดผุอีก สิบ ปีด้วยกันนะครับก็นึกถึง โตโยต้าต้อง โตโยต้า เคมอเตอร์ โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับ
นี่นะครับเอาซ้ายของโล่เงินยอดธงขยับไปเอาวัดดวงกันให้แต้มไปด้วยนะครับว่าใคร ใครเสียเปรียบลูกนี้เนี่ยยกนี้เสียเปรียบไปเลยนะครับเอาอาลี
เอาละครับซ้ายต่อซ้ายนะครับชิงจังหวะแลกกันนะครับตอนนี้ดูว่าทางด้านของโล่เงินนี่เอาละครับตอนนี้พยายามจะขยับเข้าหาบ้าง ส่วนทางด้านของยอดธงเองก็ใส่จังหวะพยายามจะสาดแข้งซ้ายโอ้โหเกมการชกนี่ยังถือว่าคู่ขี้กันเหลือเกินนะครับถึงตอนนี้นี่ยังมองไม่ออกจริงๆครับ
โอ้โหนี่แหละครับว่าศึกเพชรยินดีโอ้โหเบียดตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงนี่ครับช่วงกลางยกห้าแล้วครับอาหมิง
อ้าวมายังวัดดวงนะครับนี่เลยครับยอดธงนี่ทีมของอุทัยทัพอาสาเลยนะแล้วก็มีทั้งทนายบอยด้วยนะครับเอา เอามาลุ้นกันเลยทีเดียวเอา โล่เงินแดงนะครับน้ำเงินยอดธง มาไม่รู้ว่าปลายยกนะครับใครโดนใครนิดเดียวเป็นเรื่องเอาอาลี
เหลือเวลาอีกหนึ่งนาทีครึ่งนะครับคู่นี้ดูว่าทางด้านของยอดธงก็จะมั่นใจนะครับในขณะที่ทางด้านของโล่เงินก็มั่นใจเหมือนกันเรียกว่าขยับไปเรื่อยนะครับต่างฝ่ายต่างดูเชิงนะครับเอาละครับมาดูกันนะครับดอกสุดท้ายสองดอกสุดท้ายนี่ถือว่ามีผลเลยนะครับคู่นี้เกมการชกตอนนี้นี่ก็ถือว่ายังเบียดอยู่ครับ
นี่ครับมาเวลาอีกประมาณหนึ่งนาทีครับโอ้โหมีสิทธิ์เลยนะครับผลแพ้ชนะนี่จะไปอยู่ฝั่งไหนครับอาหมิง
โอ้โห ไม่รู้ว่าหมู่หรือจ่านะครับฝ่ายแดงวันนี้โล่เงินน้ำเงินยอดธงนะครับนี่ ยุทธการบอกเงินก็ชมรายการโอ้โหคนชมทั้งเมืองสจหลายประเทศก็ดูรายการนี้ชอบเอามาดูนะครับฝ่ายแดงโล่เงินน้ำเงินยอดธงอาลี
เอาละครับชิงจังหวะออกกันนะครับหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับตอนนี้ทางด้านของโล่เงินพยายามจะขยับเหมือนกันแต่ว่าเอาละครับต่างฝ่ายต่างเต้นนี่กรรมการต้องเตือนนะครับให้ทั้งคู่นี้ชกกันนะครับเรียกว่า ศึก มวยมันสนั่นเมืองของเรานะครับเพชรยินดีนี่ต้องออกอาวุธกันตลอดครับ
นี่ครับ เวลางวดเข้าไปทุกทีโอ้แต่ว่าตอนนี้ครับ สถานการณ์สถานการณ์นี่ออกได้สามหน้าครับตอนนี้
อ้าวปลายยกแล้วนะครับฝ่ายแดงโลกเงินโอ้ถีบเท้าหลังเนี่ยโหกันยากมากเลย สมัยในอดีตเนี่ยครับที่ผ่านมาก็โรเล็กแก่นนรสิงห์นะครับมวยซ้ายแต่ว่าเท้าหลังนี่ถีบเหมือนกับเชนน้อยสอสิริพันธ์อีกคนหนึ่งในอดีตที่ผ่านๆมานะครับมวยซ้ายแต่ว่าถีบเท้าหลังนี่ ฉมังมากว่างั้นเถอะมาดูคู่นี้ปลายยกแล้วนะครับฝ่ายแดงโล่เงินน้ำเงินยอดธงอ้าวหมดยกสุดท้าย รอสักครู่เดียวนะครับ รอสักครู่เดียวคู่นี้ ชกกันในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสี่กับยี่สิบห้าฝ่ายแดงต่อน้ำหนักน้ำเงินปอนด์หนึ่ง นี่แหละครับฝ่ายแดงวันนี้โล่เงินน้ำเงินยอดธง นี่ ชายเบนบุรีนี่ยกนิ้วให้เลยนี่ นี่แต่ยังไม่ได้ตัดสินนะครับ กรรมการดูคะแนนก่อน แล้วก็มาใบที่สองนะครับ ข้ามทุ่งข้ามทุ่งมาใบสุดท้าย ไปไหน มาที่ยอดธงนะครับยอดธงสจ.โต้งปราจีนนะครับเป็นฝ่ายชนะโล่เงินนะครับหนุ่มบางกะดีหรือว่า